สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Veres นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank Con ประมาณ 27 ดาวนะครับโอเคไปลุยกันเลยเนาะ ฝั่งเรานี่ฮีโร่ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้แย่มากนะครับผมแต่ฝั่งข้ามก็อุ้ยก็ตึงอยู่นะผมว่าแต่เกมนี้ผมชนกับหยานนะครับไม่น่าจะมีปัญหาเนาะสำหรับหยาน ต้นเกมหยานไม่ได้โหดขนาดนั้นเนาะ เราพอจะแบบถ้ามา trade กับเราเงี้ยเราพอจะไหวอยู่นะครับสำหรับ Veres นะเพื่อนๆ แต่เกมนี้ดูทรงน่าจะออกเป็นกึ่ง damage กึ่งแท้งนะสำหรับ Veres นะครับ อุ้ยลืมเลยอุ้ยลืมเลย ปั่นไปหนึ่งกีนะ แต่ว่าเรา ไม่นี่ดิ อยู่เลนก่อนก็ได้นะครับไม่ได้ไปไหนเยอะเนาะ ล่างสองตอนนี้ เฮ้ยวัยรุ่น วัยรุ่นเฮ้ยอะไรวะหน้าเลนกลางฮัลโหล ไม่อยากมันดักผมวะ ให้เราก็นึกว่าแบบหนีไปแล้วเนาะเดี๋ยวกลับก่อนเลยนะครับทางของเพนจะมาเนาะ ทีมเราค่อนข้างพลาดเลยนะ แต่เกมนี้ต้องออกตัดเลือดด้วยเนี่ยค่อนข้างเป็นหยานก็ฮิวค่อนข้างหนักนะแล้วก็เป็นทางของ มีน่านะครับ มีน่านี่ค่อนข้างปวดนะ เดี๋ยวระวังนิดนึงนะเพื่อนๆ เพนน่าจะโอเคได้มีน่าวะเอาเพนเข้ากลางนี่ ได้อยู่นะ หลุดเหรอ โอ้โหขาดนิดเดียวอะเสียดายจัดๆเลยนะ เพนหลุดหรือเปล่าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะเห็นยืนนิ่งนะครับ ถอยก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปบนก่อน อ้าวบอนนี่โดนอ้าวเรียบร้อยดิ รอดหรือเปล่า ต้นเกมหยานยังไม่ออกฤทธิ์นะ กลางสองตอนนี้ เหมือนเพนจะเข้าแดงแล้วนะ หยาน 1,600 มาตอนนี้ หาตังก่อนนะครับ มาหลอดบี้วะ ได้ปะ ตายนะเรียบร้อยดิ รอดด้วยนะประเด็น เดินใส่เลยกันเนาะ เฮ้ยเทลเกมนี้ก็เงินนี้อยู่นะผมว่า หาละเจอหยานเล่นนะดิ อุ้ยตายไม่โดนโอ้โหเรียบร้อยตายปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้าไม่ตายด้วยโอ้โหหลบป้อมทันแน่เลยเพื่อนๆโอ้โดนหยานคุกวงในนะเรียบร้อยเลยโอ้โหมาหลอด เล่นล่างแย่แล้วผมพลาดว่ะไม่น่าไปเล่นกับหยานเยอะเลยนะครับ โอ้โหดึงไม่ได้ด้วยนะ ตูเลนมาน่าจะได้อยู่ ตายดิต้องตายแล้วปะสวย หลบดีจัดนะเพื่อนๆแล้วเราช้าด้วยไงตัวเราอะ เฮ้ยแต่ผมว่าผมได้บน ชัดเจนวะน่าจะได้บนนะครับ ถ้าเพนไม่มา ไปก่อนดีกว่า กลับก่อนนะครับผม โอ้โห รู้ดีจัดๆนะเพื่อนๆโอ้โหจะกลับอยู่แล้วนะครับติดต่อวะ เสียดายจัดๆนะ ขอยัดกอแล้วกันเนาะโอ้โหไม่ไหววะ โอ้ยรำคาญจัดๆนะ โอ้เกือบล่วง บนไม่แตกใช่ไหม บนไม่แตกก็ดีไปเนาะ หยานอยู่บนด้วย จะไปเล่นหยานก็ยังไงอยู่ ล้าง โอ้โห อย่างชอบเลยเพื่อนๆ ปั่นคู่ไปหนึ่งที หวานตุยเลยนะ โอ้โห จังหวะอย่านี่กวนส้นตีนจัดๆเลยนะเพื่อนๆจะได้ไม่ได้วะ แม่งอย่างชอบเลย ผมขึ้นเป็นดาบแดงเลยแล้วกัน ไม่ออกแล้วไอ้นี่ อุ้ย เกินไปวัยรุ่น เฮ้ย ไม่มีล้างเหรอ โอ้โห ออกสามเหลี่ยม มาหลอดออกสามเหลี่ยม ไหวชิวเลยจังหวะนี้ โอ้ เจอมีน่า เจออิลูเมียนะครับ เล่นยากนะ มาหลอดออกสามเหลี่ยมไม่ควรออกนะเกมนี้ ถือว่าออกไอเทมพลาดชิ้นเดียวนี่ เกมพลิกได้เลยนะครับ ไอเราก็เล่นสุดนะ นึกว่ามีล้างนะเพื่อนๆ โอ้โห เสียดายจัดๆเลยนะ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่นะครับ หาช็อตเล่นนิดนึงครับ ดาบแดงจะได้ละ โอเค ดาบแดงได้ละ ต่อไปออกเคียวเลย โอ้โห ได้มา2ว่ะ ปั่นไม่ตายนะ เสียดายจัด ระวังเด้อ เรียบร้อย ตัวแตกไปเนาะ แต่อย่าอยู่ตรงกลาง อย่าน่าจะค่อนข้างตึงอยู่ กระจวดเกิดด้วย แต่เมจเราเจ็บนะ ประเด็นคือเมจเราเจ็บ เฮ้ย อะไรของมันวะ เฮ้ย จะกลับบ้าน ยุ่งจังเลย โอ้ โอ้ อะไรจะขนาดนั้น หนีแล้วหัวขาดไปสิ หัวขาดไปสิ แล้วผมมีเคียวด้วยนะ เล่นได้จังหวะหนึ่งนะครับ เหนื่อยใจจัดๆเลยว่ะ ได้อยู่ เอ้า สวยได้มาหนึ่งเนาะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย อ้าวสวยเลยอย่างงี้ อ้าวโดนด้วย โอเคได้อยู่นะครับ <laughs> อันนี้หิวคิวไว้หน่อยนะ แล้วพลาดผมพลาดหลายช็อตเลยนะเพื่อนๆ พลาดทั้งกาลินเกินนะเพื่อนเพื่อนมีล้างนะครับ แต่ไม่มีนะสำหรับมาลอด แล้วก็มีหลายช็อตที่ผมพลาดนะ แต่รวมๆแล้วก็โอเคอ่ะ ก็ฟื้นมาได้อยู่นะครับ มีล้างก็ดีขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเวเลสนะครับผมในตำแหน่ง offlane นะครับผม ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย